السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم صدق رسوله الكريم อสญญมส وقم سنتقم تاج الله سبحانه وتعالى يوم فساد าลาจงประสบแด่พี่น้้องผูรร่วมศัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตะยิดทางสถานีโทรทัศน์ยตีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับกับผมมันสุดสายคุณครับนำพาตะลุยไปได้วยกันตั้งแต่เวลา5้านาฬิกาจนถึงหกนาฬิกาตีหจนถึง6กโมงเช้า กับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านนั้นกุรานอ่านอย่างไรจะเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรถูกต้องตามหลักของวิชาตตจิดเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องในทุกอักขระในทุกตัวอักษรให้เหมือนกับที่ประทานให้กับท่านนาบีมะุสะลิมลลโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องที่คระวังไหลครับขอให้เราและท่านทัง้งหลายนั้นจงชูโกตขอบคุณต่อพระองค์ละสุบฮานะหวัวตาลากันให้มากๆกับเนี่ยมัดความโปรดปานนี้ ที่พระองค์ละซุบฮะตาลาให้เรานะครับอย่างมากมายเลยทีเดียวกับลมหายใจกับช่วงเวลาที่เรามีนะครับกับวินาทีที่เรายังเหลืออยู่นี้นะครับกับเดือนนมบมอตนที่กําลังจะย่างก้าวเข้ามานะครับกับชีวิตของเราที่ยังมีอยู่อัลฮัมดุลิลลาฮี่น้องที่กรุงหลายครับขอให้พวกเราทุกคนนั้นจงชุกชุกขอบคุณต่อละซุบฮะตาลากันให้มากมาก อ่อนนี่คือเนี่ยมัดคือความโปรดปานนะที่พระองค์ละสุบฮานะฮัวตาลาให้โอกาสกับเรานะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่นะอัลลอฮฺสุบฮานาตาลาจะให้เรียกได้ว่าความบารักัดนะความจำเริญน,นะในสิ่งที่เรานั้นได้ขอดุอานุต่ออนะัลลอ์นะอัลลอฮุมะบาริกและนะฟีรอจับบ่าชะแบนเรียกได้ว่าขอดุอานุตั้งแต่เดือนรอจับแล้ว นะขอร้อสมตาลาให้พระองค์ได้ทรงโปรดประทานความบรากนะความจำเริญความเพิ่มพูนนะในเดือนรอยับแล้วก็เดือนชาบานวัลลิการื่อนา ر م ا ن แล้วก็ขอให้เรานั้นได้มีโอกาสได้มีชีวิตนะจนถึงเดือนรมดอนอัลลอฮุมะอามีน รวมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราครับตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย46์4680140931พี่น้องที่กระผงไหล่ครับนะรวมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเรานะครับนะพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่รรักให้พวกเขานั้นได้รู้จักแล้วก็มาเรียนรู้อัลกุรอานกันพี่น้องที่กระผมไหล่ครับในช่วงแรกครับเราไปทบทวนอัลกุรอานกันครับ سورة الفاتحة سورة النازعات ونقرأ آية 40 إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم وأن النازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ وادفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرا قالوا تلك اذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى واهديك الى ربك فتخشى فاراه الايه الكبرى فكذب وعصى ثم ادبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. اانتم اشد خنقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها أخرج مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ فَإِذَا جَاءَتِ ملكه الانسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فاما من طغى واثر الحياه الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسالونك عن الساعه ايان مرساها فيما انت من ذكراها الى ربك منتهاها انما انت من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحا صدق الله العظيم صدق الله العظيم تاتين فادم رقوانا ตัดสมจริงเสมออัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญแด่พระองค์ Allah Subhanahu wa Taala อัลฮัมดุลิลลาห์นะพี่น้องที่กรุงหลายครับพร้อมกันแล้วหรือยังครับวันนี้เจาะประเด็นกันในอายะต่อไปครับพี่น้องที่กรุงหลายครับอายะที่40ครับพี่น้องอัลลอฮ h อักบ a รนะพยายามจะเร่งให้จบนะครับใน Surah a น Nasiaat นะครับพยายามใจเร่งให้จบอินชอาลอนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับมาชาลอวันนี้ขึ้นอายะที่สี่สิบครับมาชาลอคุณสุมรทาพร้อมคุณหมอฟริดาพร้อมอัลฮัมดุลิลละนะพร้อมสม,มุดปากกาคุณชริฟะนะครอัลฮัมดุลิลละมาชาลามสุสฮับผู่ใจนั่งหน้าจอกันไปเลยนะจ๊ะ وأما من خاف م َ قام ربه ونَهَنَّ ن, ن ف س َ ع َ عن الهوى وأما ไปดูตัวแรกเลยนะขออนุญาตติดสปิดนิดหน่อยนะครับอักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากกระหัตัจวิตวาปอหูริมฝีปากหูปากไม่ว่าจะมาในรูปของนะอักษรใดก็าตามนะภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับพี่น้องครับนะแจ้งการรับชมกันได้นะครับนะทำเรแล้ว โอเคนะชัดเจนอัลฮัมดุลิละนะครับมาัลลอ l ์นะครับอักษรว,ว้าวฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากโอเคนะครับไปดูกันต่ออัมมาอักษรฮัมจาฐานเกิดอยู่ที่ส่วนลึกของลำคอรอคอ,อลึกสุดของลำคอนะารอคอ,อลึกสุดของลำคอโยงมานี่ก่อนมนา,ลลาัลลอ l ์รอคอลึกสุดของลำคอคอ,อักษรฮัมจา อักษรมีที่มีสระชัดดาฐานเกิดอยู่ที่โพงจมูกนะรหัสยึดวสองน่วงเสียงสองฮาราเกตวายจิบุลกุนนะนะครับวาญจิบุลกุนหน้าน่วงเสียงสองฮาราเกตอักษรมีนะครับที่มีสระชัดดาฐานเกิดอยู่ที่อ่าโพงจมูกนะแต่พอเป็นมุตัฮาริกะปุ๊บนะครับ ฐานเกิดของเขาก็จะอยู่ที่ริมฝีปากทันทีโอเคนะครับปอปาริมฝีปากปากบนปากล่างแตะกันนองเสียงสองฮาราคัตวะอัมมะวะอัมมะโอเคนะครับนะมาชาลล่น้องกับพิมพ์กันไปนะพิมพ์กันไปนะครับอธิบายกันไปนะครับนะมาชาลลล่อัลกัมดุลิลละวะอัมมะมันขอฟะมะกอมะ อืนะครับมันคอฟมันคอฟาอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากมาสักครู่นี้เราเจาะประเด็นไปแล้วเอาโยงมานี่ก่อนนะครับนูนสูกูลพบคอครับอิสฮัดฮัลกีนะครับอ่านชัดนูนชอวนูนชอูนชัดนูน,น,นอนะครับชอนูนชัดอักษรนูนพี่น้องที่คารบรักทั้งหลายชอนูนชัดนูนนะครับมันคอฟ อักษรนูนที่มีสระสุกูลาฐานเกิดอยู่ที่มงจมูกเหมือนกัน,นาฐานเกิดอยู่ที่โพงจมูกอักษรคอฐานเกิดอยู่ที่บนลำคอบคอพหอ,อบนลำคอพ่นลมเสียงแผงตัวคอคอขอขอขอ,ขอ,อย่าไปโคนะอย่าไปห่อปากนะครับห้ามห่อปากว่าอัมมามันขอฟะ คฟเป็นความยาวเป็นตอบีอีครับผมนะยาวอยู่ที่สองหาระกัศกรอนอลีฟมีสระฟัตฮ์สีท่านขอคนละ1น่งแชร์ครับยะซา,ากุมลุลลอหุคอยรอนยะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะฝากคนละ1น่งแชร์นะครับอักษรฟาฐา,านเกิดอยู่ที่ริมฝีปากรหัตตะจวิดปอพอริมฝีปากพล,ลมุมมาอัลลอฮ คอฟันบนแตะริมปากล่างพี่น้องที่กระรอบกระไลครับอ่าฟันบนแตะริมปากล่างนะครับฟันบนแตะริมปากล่างฟันบนแตะริมปากล่างด้านในด้วยนะตรงที่ทาลิปสติกไม่ติดอ่าฟะฟะามันคอฟะคอฟะ โอเคชัดแจ๋วเออนี่แหละครับเรียนกุฎานมต้องต้องแบบนี้นะพี่น้องนะไม่ต้องตกใจลูกตาผมนะไม่เกี่ยวไม่มีฐานเกิดใดฐานเกิดอยู่ที่ลูกตาไนะพี่น้องนะ <c oughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องจองลูกตาผมเนะี่ยดูปากอย่างเดียวนะครับดูปากคมันตูดนะครับอ่า وأما من خاف مقام ربه مقام ربه مقام ربه أ, ا, أ ك س อ ن ميم นะครับ أكسان ميم นะครับฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะราตัยึดพอปาโอเคโยงมานี้ก่อนอักษรคอฟฐานเกิดอยู่ที่โคนลิ้น <ت> ล <ص> ูกะตาชัด <ص> นะไม่เกี่ยวนะพี่น้องนะอ่าอ่าอะไรเอ่ยล้อคออ่อคอลอโคลินเสียงแผลงนะตัวกอบเป็นหนึ่งในอักษรที่สะท้อนเสียงเป็นหนึ่งแรกษรที่สะท้อนเสียงนะพี่น้องนะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่สะท้อนนะต้องมีสระสุกูลก่อนไม่กล้าดูตาอาจารย์เดี๋ยวไข้ขึ้นอลอหัวกบัด คนเป็นหมอย่างกลัวลูกตานะพี่น้องดูกลัวไข้ขึ้นไม่เกี่ยวนะอ่ามาชชัลลอกวอัมมมันคอฟมะกอมโอเคนะครับความยาวเป็นตัวบีครับนะก่อนหน้ามีอ่าตระปะทาอยู่ก่อนอลิฟนะครับยาวอยู่ที่สองฮารัเกตโอเคนะครับอักษรมีเจาะประเด็นไปแล้วยงมานี่ก่อนครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์มัชอัลลฮ์รอเรือสีแดงมาแล้วครับรอเรือสีแดงรอหนา รอตับคีมรอมีสระฟัดฮักนะสระด้านบนรบบีฮีอัดแน่นเข้าบาเลยครับผมนะบามีสระชัดดักรบบีฮีนะบาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากพี่น้องนะปอปานะครับยังไม่มีการสะท้อนเสียงใดๆทั้งสิ้นจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในบรรดาอักษรที่อะไรมีการสะท้อนเสียง <c oughs> นะอัลฮัมดุลิลลาเรื่องแชร์ มาเป็นอันดับแรกมาจาัลล์ยัซักุลลอฮาร์นอักษรบาทยครัอยู่ที่นิมีปากนะฮารบ,บีฮีฮีตัวนี้นะครับเป็นมัดซีละกอซีรอกทำไมถึงเรียกกอซีรอกเนื่องจากว่าคําว่ากอซีรอกแปลว่าสัน้นสั้นก็อยู่ที่สองขารกัดประมาณนั้นนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ามัดซีละตอเบียีความยาวอยู่ที่สองรารกัดนะมียาเล็กอยู่เห็นไหมฮนะอ่า หฮาที่ดังฮูฮาที่ดังฮีหรือหากลมหากลมที่ยาวสองาระกัดนะครับมันก็จะมียาวแบบห้าเารกัดแบบมัดยาอีสก็มีนะครับนะถ้าหลังจากมัดซิลักกอซีร้อนี้แล้วก็ไปเจอกับฮามซาที่อยู่กันคนละคำอันนั้นเขาเรียกว่ามัดซิลัตวีละยาวนะเพราะมันยาวได้นะหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าม ah ัดซิลาจี๊ยสโอเคนะครับแต่ที่แน่น ฐา,านเกิดของเขาอยู่ที่ลึกสุดของลำคอหลอคอลึกสุดของลำคอมีการพ่นลมอักษรห้าใหญ่นะอ่านะครับวَ أ َ م َّ ا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ ามาชาลาห์วَ ن َ ه ْ ن َ ف ْ سَ วَ ن َ ه ْ ن َ ف ْ سَ เค็ดนะวَ ن َ ه ْ ن َ ف ْ سَ ดูนะครับอักษรวาา มอสโกนี้เจาะประเด็นไปแล้วโยงมานนี่เลยฮะ,ะนูน่นฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดกลางเหงือกมาชะลลอห้ามดุลินล,ล่ะนะจดกันไปนะครับพิมพ์กันไปตั้งแต่เรียนมาเรื่องแชร์มาก่อนมนชาชลละลอเรื่องแชร์มาก่อนนี่คิด,คด,คด,คดถึงแชร์อะไรหรือเปล่าอ๋อไม่เกี่ยวเอ้าแชร์หมายถึงะเผยแร่ต่ออะไรประมาณนั้นนะฮะคันจะรับละ,ะมชาชลละลอ นูนปอลกองอมาชอลปลาลิ้นจรดการเหงือกหรือเพดานปากด้านบนกระดกลิ้นขึ้นไปฮันนัฟซาหาใหญ่นะครับลึกสุดของลำคอเจาะประเด็นไปแล้วโยวงมานี่ครับ <c oughs> อินตอรมชัมซียากั้มข้าอ,อ,กอักษรนูนมีสระชัดดังนะครับหนหุก,กมนี้เรียกว่าวาจิบุลกุนนะวอสองยาวอยู่ที่ดวงเสียงอยู่ที่สอฮารก์กตขึ้นจมูก100นะหนึ่งรเปนตฮวนันนัฟซา วะนะฮันนัฟซะนะวะนะฮันนัฟซะโอเคนะครับอ่านะอักษรนูนนะครันะนูนก็ตะกี้เจาะประเด็นไปแล้วนะครับนะเจาะประเด็นไปแล้วก็โยงมานี่เลยอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ฝากทุกท่านแชร์ครับ58าสิบแปดท่านวันแห่ ซานิลตัวฟ้ามันสกุลนี้กระจะประเด็นไปแล้วแต่ขออนุญ,ญาตอธิบายเพิ่มเติมนะพอเป็นตัวที่ถูกสะกดปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะต้องมีการก็เรียกว่าพ่นลมหลวม,มไหลออากมาพ่นลมหลวมไหลออกมาโดยเฉพาะคาคานี้พี่น้องที่กรุงไหนครับคําเฝ้าระวงังคําเฝ้าระวังเลยนะคําเฝ้าระวังเลยนะวรรณนัฟซะนะฟซ ถามคำนี้เลยทนายารย์มนุษย์ศัดิ์ละไมกกลนะครับรับชมจากอเมริกาภาพและเสียงชัดเจนติดตามกันเราอย่างต่อเนื่องตลอดตั้งแต่ช่วงนู้นเนี่ยโควิดนะครับสามสี่ปีที่แล้ว Allah. อ๋อหอนมากเดี๋ยวก็เล่าคอยรอนมากๆเลยนะ,นะครับวันก่อนนี้ได้ต้อนรับท่านนะ,นะ,นะได้ทําการต้อนรับท่านนะ,นะมาท่านมาละหมาดจุมอัดนะครับที่มัสยิดอันยุสรอหล่อแหล่ นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านด้วยแล้วก็พูดคุยมากมายนะท่านก็ให้กําลังใจนะครับในเรื่องของการทํางาน,นในเรื่องของการทํางาน,นท่านบอกอยู่ว่าอะอย่าได้สนใจนะครับใครจะพูดอะไรกันแล้วแต่เราทําในสิ่งที่เรารักทําต่อไปนะโอ้โหเป็นกําลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับอย่าจะก็รอคอยนะท่านจนมนุัย์ของเรานะครับวันอัน นัฟซาตัวซีนนะคำว่านัฟซานะพ่นลมฟาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปซีนนะค่อยไปซีนนะซีนฐานเกิดอยู่ที่ไหนเอ่ยซีนฐานเกิดอยู่ที่ช่องลิ้นชอลลช่องลิ้นพ่นลมช่องลิ้นพ่นลมอ่าวนะฮะนนัฟซาอานิลฮาวะคำสุดท้ายละอ่ะประโยคสุดท้ายละอานิลฮาวะอักษอรอีนฐานเกิดอยู่ที่ กคอกางลําคอกคอกางลําคออ่านะครับกคอกางลําคอส่วนกลางของลําคอมีการเอื้อคอเกิดขึ้นอาอานิลฮาวาอานิลฮาวาอ่านะครับอานิลฮาวาส่วนรอินส่วนกลางของลําคอ a l h a m d ล l i l l a h มาชาอัลลอฮ h การแชร์หนะ้าเฟซทำให้เราได้ตบทวนได้ง่ายและหลายรอบและนั่นคือความรู้หลวนลนนนลวนะมาฉลองอยะซักมุลละคอยนะนครับอานิลอ,อักษรน,นูนมืสกครู่นี้เจาะประเด็นไปแล้วพี่น้องที่กรรพรักทั้งหลายครับนะปลายลิ้นจรดกลางเงือ,นอกอนะครับอิสัดกอมาริยะครับชอลามชัดอักษรลามครับ อ่านะชัดอักษรลามกระดกลิ้นขึ้นไปอักษรหาใหญ่ก็มาสักครู่นี้ก็เจาะประเด็นไปแล้วเอาเขียนอีกทีหนึ่งก็ได้นะเม่งั้นเดี๋ยวมันจะโยงกันยาวเกินลอคอลึกสุดของลำคอมีการพ่นลมอักษรหาใหญ่ว้าวว้าวฐานเกิดอยู่ที่ปอหูริมฟีปากหูปากนะครับนะปอหูริมฟีปากหูปากเขียนอีกทีนึงนะครับความยาวเป็นตัวบีอีนะครับตัวบีอีรัสมีนะความยาวเป็นตัวบีอีอยู่ที่สองฮารกักเกตนะอัลลอฮ สำคัญนะของความเป็นต่อี e. เนี่ยนะ <c oughs> ให้พวกเราทุกคนนั้นทำไมครับอย่าอะไรเอ่ยอย่าหยุดแล้วมีพ่วงท้ายด้วยกับฮาใหญ่ฮ o w e r อย่างนี้ไม่ถูกหรือมีพ่วงท้ายด้วยกับอักษรฮามซาเป็นอ o w e r ความหมายเปลี่ยนเลยนะนะนะครับ แล้วก็้ากว่ายาวเกินเฮาว์าอันนี้ก็ยาวเกินนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะความยาวเป็นตวัวอีนะครับอยู่ที่สองครักทบทวนกันครับสามเที่ยววะอัลมามันข้อฟะมะกุมะรบบิฮีวะนะฮันนัฟซะนิลฮฮวา وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى الحمد لله نجاب. ในช่วง4นาทีสุดท้ายนี้นะครับเราไปทบทวนนะมมรถตันกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับนะขึ้นอายะที่อ,อ่ออัลฮัมดุลลาอ่าอายะที่35ินะครับ35ถึง4ห่นะนะมัชา 1, 2, ัลล์หนึ่งสองสามอ๋อปั๊มมามันต่อนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فأما اما من طغى واثر الحياه الدنيا فان الجحيم هي الماوى واما من خاف مقام ربه ونهى نفس عن الهوى وأما من فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما َ من َ خاف ََ مقام َََ ر َ ب ِّ ه ِ ونَهَى َ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. ที่ได้ยังไงเล่าเนี่ยไปละหมาดกันก่อนนะครับเราเหลืออีกหนึ่งนาที فَأَمَّا مَنْ خ َ ا واثر الحياه الدنيا فان الجحيم هي الماوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى صدق الله العظيم ศรคาของพระองค์ที่มีพระนาวาศรัลธอนั้นตัดสมจริงเสมอพี่น้องที่กระบรักทัะไหลครับมาชอัลลัลรัทธาสมัยตาลาได้ทรงโปรประทานความดีงามนะครับให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาดานกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงที่สองช่วงเปิดสายนะครับขอนิชิญทีมงานครับ